ต่อมานะคะก็จะเป็นไทคอนนะคะ จะบอกว่ารอบนี้นะคะกิฟได้มาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีแต่สวยๆต้นใหญ่ๆไซส์บิ๊กบึ้มทั้งนั้นเลยนะคะดูนี่เลยนะคะเนาะนอกจากไทคอนนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็จะได้ตัวนี้มาด้วยนะคะ นะ อัลโบนะคะ มอนสเตอร่าอัลโบบอกเลยว่าราคาน่ารักมากนะคะ นี่ฟิโลหูช้างนะคะ โอเคนะคะ มาเดี๋ยวให้น้องแอนยกอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะคะตัวนี้นะคะสวยมากๆเลยใบใหญ่แล้วก็ฉีกแล้วนะคะเนาะไทคอนนะคะ
สวยนะคะตัวนี้
อันนี้คือกิ๊บไปคัดมาเองกับมือเลยนะคะ คัดสวยๆมาให้เลยนะคะ เห็นไหม
อันนี้450นะ
ข้างหลังนี่คือสวยมากแอนหมุน หมุนให้เบิ้งข้างหลังเนี่ย นี่เลยค่ะ เห็นไหมมันไปด่างข้างหลังอะ เนี่ยด่างเยอะนะจริงๆแต่คือแบบไป แอบด่างอยู่ข้างหลังนะคะ
เนี่ยใบนี้เปิดมาใหม่ก็สวยแล้วนะคะ
ใช่นะคะ
นี่ สวยเกินราคานะคะ บอกเลยตัวนี้เดี๋ยวบอกราคานะคะ อึ้งแน่นอนนะคะ
อันนี้นะคะกิฟให้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ให้ไป450 บาทส่งให้ฟรีนะคะ
450 บาทส่งฟรีนะคะเลิศมาก
จ้ะแอนอันไหนเขียนแล้วมาไหมพี่ ต่อมานะคะ
กระถางที่หนึ่งเนาะ
ต้น อ่ะ
อันนี้
หนึ่ง
450/1
นะคะ450 บาทต้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมา
ตัวนี้
นะคะ
450/2
450 บาทต้นที่สองอันนี้เริ่มมีรูชิดแล้วนะนี่นะคะเห็นไหมแล้วลายของเขาคือดีมาก นี่จะบอกว่าตัว 450 เราจะได้อะไรนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้คือเป็นไม้ที่เขายังไม่ได้หั่นข้อนะคะ นี่เห็นไหม แล้วคือกิฟคัดมาให้นะกิฟพยายามเลือกข้อที่มันลายมันสวยๆนะคะ ลูกค้าสามารถหั่นนะคะ หั่นแล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ จะบอกว่าถ้าแตกมาใหม่เนี่ยจะได้ลายที่ดีมากๆนะคะ จะได้ลายที่สวยเลย ลองเอาไปเล่นดูนะคะเนาะไทคอนหั่นง่ายค่ะนะนี่นะคะ ลายสวยทุกใบเลยนะคะ นี่ 450 บาทนะคะ
450
นี่ ให้ดูนะคะ กระถางที่สองนะคะ กระถางนี้นะคะ
อันนี้กระถางที่สามนะคะ
นี่ นะคะ มันจะไม่ใช่ไม้ที่เหมือนรอบที่แล้วที่กิฟเอามาขาย 350 อันนั้นคือเขาตัดมาแล้วนะคะ แต่อันนี้เราจะได้2ต่อถ้าคนทำเป็นอะนะคะ ส่วนใครที่อยากลองทำนะคะ แต่ว่าไม่เคยทำทักมาถามกิฟได้นี้อันนี้ตัดหรือยังอ้วน
อันนี้ยังครับ
ยังไม่ตัดใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เหมือนกันค่ะ น่าจะยังไม่หั่นนะคะเนาะไปอันนี้กระถางที่สามนะคะ
แต่จะบอกว่า 450 คือใหญ่กว่า 350 เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกแค่100 บาทนะคะ จริงๆไซส์นี้เขาขายกันอยู่600
ใช่
กว่าบาทนะ โอ้โห
450/4
ต้นนี้นะคะเด็ดมากโอ้เดี๋ยวดูนี่
สวย
จะให้ดูเซอร์ไพรส์หลอดใหม่ออกมาคือด่างอย่างเทพนะคะ
ใบใหม่
ตัวนี้นะคะ
จิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้บอกเลย
นี่เห็นไหมพวกนี้คือไม้ที่ยังไม่ได้หั่นหมดเลยนะคะคลิปแนะนำนะ ตัวนี้นะคะ กระถางที่4นะคะเนาะไทคอน4/450 บาทนะคะ เดี๋ยวขอให้ดูรายละเอียดใบก่อนนะ วันนั้นมีลูกค้าถามมาว่ากระถางหนึ่งอ่ะมันมีประมาณกี่ใบนะคะ2 4 5 ถึง 6 ใบนะคะ5 ถึง 6 ใบเลย อันนี้กระถางที่4นะจ๊ะมา
อันนี้กระถางที่5นะคะอู้อันนี้ก็เลิศนะคะ
แต่ละต้นนะคะ เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ450 บาททับ5นะคะเนาะ
สวยๆเลิศๆบอกเลยว่าตัวนี้เนาะเขาขายกันเนาะ750 850ประมาณนี้นะ
นี่เลยนะคะ ใช่ ค่ะ แล้วคือลายแอนหมุนหลังใบให้เบิ่งนะ คือตะแคงหลังใบให้ดูเลยว่าเนี่ย คือมันไปด่างอยู่หลังใบอะเยอะด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าลองเอาไปหั่นเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ยังไม่หั่นนะคะ แล้วก็ราคาก็คือดีมากนะคะ 450 บาทเอง
จริงๆถ้าเปรียบเทียบ
ส่งฟรีด้วย
450 ถ้าเปรียบเทียบกับรอบที่แล้ว350แต่ว่า350เรามีค่าส่งเนาะแต่อันนี้เราส่งให้ฟรีนะคะเหมือนราคาเท่ากันเลยไม่ต่างกันเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ต่างกันแค่ว่ารอบนี้ได้มาต้นใหญ่นะคะ
นี่หน่อยใช่ ต่างกันแค่ว่ารอบนี้ได้ต้นใหญ่สวยงามนะคะ
นี่ ได้ต้นใหญ่มานะคะแล้วก็ลายชัดนะคะลายชัดเลยนะคะด่างชัดด้วยนะจ๊ะ
ของแถม
อ่ะต่อมานะคะ
ตัวนี้ขอ390แล้วกันนะคะเพราะว่าเล็กลงมานิดนึงนะคะ390
อ่ะ 390
บาทส่งฟรีนะคะ อันนี้ใบล่าสุดของน้องนะคะ
แต่บอกเลยนะคะว่าลายสวยลายเด็ดนะคะตัวนี้
ใช่ แล้วก็คือนี่ก็ตามที่เราแจ้งกันไปแล้วว่าเป็นไม้ที่ยังไม่ได้หั่นนะคะลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับต้นไม้ราคานี้นะคะ
ค่ะ 390/6นะคะตัวนี้
จ้ะ ต้นที่6นะคะ 6/390 บาท
ตัวนี้ต้นเล็กนะจิ๋วแต่แจ๋ว
นี่นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ต้นนี้นะคะกิฟให้390 บาทเท่ากันนะคะ
390/7นะคะ
จ้ะ คือทุกต้นคือข้อยังไม่ได้หั่นนะคะแอนยกขึ้นข้อขึ้นตั้งขึ้นอ่ะนี่นะคะ เห็นไหม แล้วคือรากทะลุทะลวงมาแล้วหนึ่งนะคะ
ได้ไปเปลี่ยนกระถางเลย
ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ
สวยเกินราคา
ถ้าใครที่หั่นเป็นนะ จะได้สวยมากๆนะคะ เพราะว่าข้างหลังคือเขาลายแบบละเอียดยิบเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือใบล่าสุดนะ ข้างหลังดู นี่ สวยมาก
หลอดใหม่มาแล้วตัวนี้หลอดใหม่มาแล้ว
อ่ะ แตกหลอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ สวย ไม้สวยแข็งแรงนะคะ
ตัวนี้ลายน่าจะสวยนะคะน้องหยาดพิรุณ <laughs> ตั้งชื่อให้นะคะ
อ่ะนะคะ
น้องหยาดพิรุณนะคะตัวนี้
390 บาทนะคะ
/8นะคะ
ทับ8นะคะ ไป
ลายแบบเหมือนน้ำฝนนะคะ ก็เลยเรียกน้องหยาดพิรุณนะคะ
รายละเอียดยิบ
ต่อมาตัวนี้อู้ตัวนี้เลิศมาก
นะคะ
ใบใหม่ที่แบบ ดูพอกลางใบแล้วเลิศเลยนะคะตัวนี้
ใช่นะคะ ตัวนี้เล็กแต่สวยมากนะคะ อันนี้ 450 บาทจ้า
450 บาทนะคะ ทับ เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ทับ9
9/450นะคะ ต้นนี้นะคะเชียร์ค่ะ
เชียร์
9/450นะจ๊ะ
ต่อมา10โอ้นี่ไง ตัวนี้อันเลือกเองกับมือ <laughs> จำได้
นะคะ 10/450 บาทนะคะ
ดูใบใหม่ของเขาที่เขากำลังกางเลิศมาก
นี่ นะคะ ทุกต้นคือลายสวยมาก อันนี้มีตำหนินะคะ แจ้งตำหนิก่อนนิดเดียวนะคะ แต่ว่ามันเป็นใบข้างล่างนะคะ
นิดเดียวแต่ว่าดู
เอาไปหั่นได้เลย นี่ดูหลังใบ อันนี้ใบยังไม่กางเต็มที่นะคะ ใครที่จะรับต้นนี้นะคะ กิฟต้องให้ใบนี้เขากางเต็มที่ แอนมึงเดี๋ยว ให้ใบนี้เขากางเต็มที่นะคะ ใบนี้นะ แล้วก็ให้เขาแข็งแรงขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งก็คือต้องรอประมาณ 5 วันนะคะ ถึงจะส่งให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบก็ชมเข้ามาจองไว้ก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะอันนี้450/10นะคะ
ไป
ต้องขอเลี้ยงไว้สักขอคนไม่รีบจริงๆเนาะรอได้สักอาทิตย์หนึ่งอะเนาะ
ขอคนไม่รีบค่ะสักอาทิตย์หนึ่งใช่
อ่ะ
เนี่ย ถ้าสมมุติว่าส่งไปนี่ใบนี้ขาดแน่นอนนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องแจ้งกันตามความเป็นจริงนะคะ ต่อมานะคะ
นี่
11 นะคะ อันนี้ก็ใบของใบเก่าของเขาก็เริ่มจะทิ้งใบแล้วไม่เป็นไรนะคะเนาะเพราะว่าใบใหม่ของเขาคือใบใหญ่มากนะคะ
450/10
แล้วก็คือลายสวยมากนะคะ 11/450 นะคะ
ตัวนี้
อันนี้น่าจะเป็นไม้หั่นแล้ว
ใช่
แต่คือหั่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าต้นใหญ่มากนะคะ
แต่แบบใบนี้เพิ่งกางแล้วก็หลอดใหม่มาอีกแล้วนะคะเนี่ย
นะคะ แล้วเขาเป็นตัวหูชิดด้วยนะ ใบเขาจะกลมสวยมากนะคะ ตัวนี้ นะเห็นไหม
ต่อมาโหตัวนี้สวยหยาดพิรุณอยู่แล้ว
อยากให้ดูหลังใบ คือถ้าส่องเราจะเห็นเลยว่าหลังใบของน้องคือแบบด่างเยอะมากนะคะ
ตัวนี้ยังไม่ได้หั่น
ตัวนี้ยังไม่ได้หั่นเหมือนกัน เพราะว่าจะมีใบเล็ก นี่
450/11
นะคะ นี่ดูใบนี้ ใบข้างล่างเขาลายเด็ดมากนะคะ
ทับ 12
12 ทับ
450/12
ไป ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นงานคัดลาย
ตัวนี้
งานคัดลายนะคะ ก็จะแพงหน่อย
เดี๋ยวเนาะ
อันนั้นฉันจะเลี้ยง
อ๋อเหรอ
<laughs>
ตัวนี้ด่างสวยมาก
อ่ะมาขยับมาใกล้ๆ
ตัวนี้ ใครรับนะคะ ขอฝากเลี้ยงก่อนอาทิตย์หนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าน้องเพิ่งกางใบอ่อนมาก
ก็ยังไม่พร้อมขายดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าใครก็จะรับ ก็จองไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ก็ได้นะคะจองได้
ตัวนี้นะคะกิฟให้ราคานี้นะคะ900 บาทแล้วกันนะคะ จริงๆตั้งไว้950นะคะ แต่ว่าจะให้900 บาทส่งฟรีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนาะเป็นงานคัดลายนะคะ ตามตลาดต้นไม้เขาขายกันอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะคะ ลายแบบนี้เลยนะคะ 1,200 ถึง 1,500 แล้วแต่ร้านนะคะ แอดเอาบ้างเดี๋ยวคุณจะอธิบายรายละเอียด เดี๋ยวอันนี้ขอแบบรายละเอียดหน่อยนะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงกว่าเพื่อนนะคะ เห็นไหม ลายของเขาคือแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าคนที่หั่นเป็นจริงหั่นเก่งๆนะคะ อาจจะได้ครีมบูเล่นะคะเนาะอาจจะได้ถึงครีมบูเล่หรือว่าถึงแพลตินัมเลยนะคะ เพราะว่าลายเขาด่างซ้อนมาแล้วนะคะ แบบนี้นะคะเนาะนี่เห็นไหมนะอันนี้เขาเรียกว่างานคัดลายนะคะ900 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ แล้วอีกต้นหนึ่งมาเอางานคัดลายมาอีกต้นหนึ่งอันนี้คือกิ๊บเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าตอนได้มากระถางเล็กมากนะคะกิ๊บต้องเปลี่ยนกระถางนี่ อันนี้คือ เห็นไหมนะคะ อันนี้ดัง 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะ เป็นงานคัดลายเหมือนกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คือสวยทุกใบนะคะ ถ้าเป็นงานคัดลายนะคะ เสียงกึดกัดกึดกัดอันนั้นคือพี่สาวนั่งแพ็คต้นไม้อยู่นะคะ สวยมากๆตัวนี้นะคะ ถ้าหั่นอีกสักรอบหนึ่งน่าจะได้แพลตินัมเลย แพลตินัมก็คือลายของเขาจะละเอียดแบบ ยิบเลยนะคะ ละเอียดกว่านี้อีก อันนี้คือว่าละเอียดแล้วยังจะละเอียดกว่านี้ได้อีกนะคะ เพราะว่าก้านคือดีมากนะก้านคือเห็นลายเส้นแบบชัดเจนมากนะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็บอกไปเท่าไหร่ 1,200 นะคะ
ส่งฟรี
1,000 ไป 1,000 ไป 1,000 ส่งฟรีไป ลดให้200 บาทนะคะ ลดแล้วนะ งดต่ออีกนะคะ <laughs> นี่เห็นไหมลายมันละเอียดมาก เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นไม้หั่นมาแล้วนะคะ ก็เอาแค่1,000 เดียวก็พอนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ส่งแบบสวยๆเก๋ๆแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่มาต่อมานะคะอัลโบ นะคะ อัลโบสวยๆนี่นะคะอัลโบนี่คือแบบใครที่ทำเป็นนี่เอาไปหั่นได้อีกนะคะ นี่จะบอกว่า แอนโยขึ้นดีจับดีๆ จะบอกว่าอันนี้ขอพาแอบส่องนะ นี่นะคะ ข้อตาของต้นนี้นะคะ นี่ เห็นไหม ถ้าเอาไปหั่นเนี่ยจะได้แบบสวยมาก แล้วอันนี้คือข้อตาคือสวยมาก แต่ว่าต้องให้น้องมีอีกสัก 3-4 ใบก่อนนะคะ ถึงหั่นนะ นี่นะคะ คือลายน่ะ มันไปตรงข้อตาพอดีเลยนะ มันจะทำให้ถ้าเราหั่นแล้วมันจะได้แบบสวยมากนะคะ นี่ เห็นไหม มันจะได้ลายแบบละเอียดแบบนี้เลย ถ้าเราหั่นเนี่ย มันจะได้ลายแบบนี้เลยนะคะสำหรับอัลโบนะคะอัลโบนะคะ กิมให้ราคานี้นะคะ เอาไป450 บาทเท่ากันนะคะ 450 บาทส่งให้ฟรี อันนี้คือใบล่าสุดของเขานะคะ เห็นไหม
450 บาททับหนึ่ง
อ่ะ 450 บาทต้นที่ 1นะคะ นี่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟขอแจ้งก่อนขอคนรับได้นะ อันนี้มันใบค่อนข้างขาวนะ เลี้ยงไปอาจจะไหม้แหละ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ไหม้แล้วมันก็คือสวยมากนะคะนะแล้วนี่อันนี้ก็คือใบฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ใบเก่าเขาลายดีมากนะ แต่ว่ากิฟคัดมาให้อะคัดแบบข้อสวยๆมาให้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้หลอดใหม่ล่าสุดของเขาเห็นไหมเป็นด่างสามสีเลยนะคะ ไล่สีกันมาเลยแล้วลายคือดีมากนะคะ อันนี้นะคะ 450 บาทกระถางที่สองนะคะ ราคาดีๆนะคะ ถูกมาก ถูกถูกสุด
ได้มาน้อยด้วยนะคะตอนนี้
ขนลุกนะคะ
โอ้ตัวนี้
อันนี้ใบเก่าเขานะคะ เราจะไม่ตัดออกนะคะ เราจะให้ลูกค้าเห็นนะว่าลายใบเก่าเขาคือสวยมากนะคะ นี่ นี่ นี่ดูนะคะสามสีเลย นี่นะคะเนาะอ่ะอันนี้ตำหนิตามที่แจ้งไปนะคะ ขอคนรับได้นะคะ ใครที่รับไม่ได้ไม่ต้องสั่งนะคะเนาะเพราะว่าเราให้ราคาถูกแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้ 450 บาทเหมือนกันนะคะ
ทับสาม
อ่ะแอดตั้งขึ้นดีๆเขาให้ลูกค้านะคะเนาะไป
โอ้
เห็นไหมเนี่ย พอใบไหนที่มันขาวมากๆ มันก็จะเบลอนะคะ ก็จะตัดออกไปเลยนะ จริงๆ ต้นนี้กิฟตั้งใจว่าจะเอาไว้หั่น แต่ว่าไม่เป็นไรถ้ามีลูกค้าอยากได้กิฟให้ไปก่อน แต่ถ้าไม่มีใครรับนะคะกิฟก็จะเอามาหั่นแล้ว เพราะว่าล่อรากของเขาไว้รากดีแล้วนะคะ นี่นะคะ ดึงรากลงมาข้างล่างละห่อสเปกนัมมอสไว้แล้วค่ะนะคะ ก็คือเอาไปหั่นได้ แล้วตัวนี้คือแบบว่าข้อตาแบบ เนี่ยด่างแบบสุดด่างแบบขั้นเทพเลยนะคะ เอาไปยังไงก็หั่นยังไงก็ได้สวยแน่นอนนะคะ ถ้าจะหั่นนะคะ กรุณาตัดเตือนเขาไว้ก่อนนะเอาโบนะคะไป450 บาทนะคะ กระถางที่สี่นะจ๊ะ มา
หมดละ
เบอร์เอนี่ไงก้านส้มให้หน่อย
อ๋อ
อ่ะก้านส้มนะคะ สวยๆ กระถาง 8 นิ้วแบบนี้นะคะ 120 บาทส่งให้ฟรีนะคะ 120 บาทส่งฟรีจ้า ก้านส้มนะคะ เป็นไม้ที่ต้นใหญ่นะ เลี้ยงให้เขาต้นใหญ่อะสวยมากๆเลยนะคะ
ต้นที่หนึ่งนะคะ120 บาททับหนึ่งมีสองต้น
มีสองต้นนะคะ ต้นที่สองนะคะ สวยมากเลยนะคะ
120 บาททับสอง
อ่ะนะคะแอนตั้งขึ้นดีๆให้ลูกค้าเห็นฟอร์มนี่เลยนะคะ สวยมาก ใบยาวแบบ 40 เซนแล้วนะคะอ่ะต่อมากอริออซัมกอริออซัมนะคะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว White Vein Pink Black นะคะ นี่ อันนี้กิฟทำไว้เองนะคะ อันนี้ให้ไปแค่150 บาทก็พอจ้ะ
150 บาทมีกระถางเดียว
มีต้นเดียวจ้ะ แล้วก็ซันโตโซมานะคะ
ซันโต
ซันโตโซมาก็150 บาทเท่ากันนะคะ กระถาง 11 นิ้วใหญ่ๆ สวยๆเลยนะคะซันโตโซมานะคะ มีลูกติดแล้วเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ
150
150 บาทนะคะ แจ้งตำหนิก่อนแอนเอามาแจ้งตำหนิลูกค้าก่อน นี่เลยนะคะ โอเคค่ะ ต้นไม้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับมอนสเตอร่านะคะ ไทคอนนะคะเนาะแล้วก็อันนี้กิฟขอเลี้ยงก่อนแล้วกัน เพราะว่าใบมันมีใบอ่อนนะคะนะ เดี๋ยวประมาณอีกสัก2 อาทิตย์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะมาปล่อยให้เนาะ โอเคค่ะนะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปแวะตรงนี้นิดนึงนะคะ ฟิโลหูช้างด่างแบบ ด่างเทพอะค่ะนะคะ นี่เลย เห็นไหมนะคะ มีอยู่ สองกระถางแต่ว่ากิฟจะแบ่งให้แค่กระถางเดียวนะคะ กระถางนี้นะคะ ขอราคาอยู่ที่ 790 บาทนะคะ 790 บาทส่งให้ฟรีนะคะสำหรับ ฟิโลหูช้างด่างขาวแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า